สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าชมทรัพย์สินพร้อมขายของธนาคารกรุงไทย เราได้คัดสรรทรัพย์สินพร้อมขาย แปลงดีทำเลเด่นมาให้ทุกท่านได้ชม ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับทรัพย์สินพร้อมขายแปลงนี้ เป็นที่ดินพร้อมอาคารพาณิชย์ 2 ชั้น ตั้งอยู่เลขที่ 270 ตำบลบ้านบัว อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างพื้นที่ 21 ตารางวา ทำเลที่ตั้งติดถนนใหญ่ 4 เลน ทางหลวงหมายเลข 121 มุ่งหน้าไปยังอำเภอนางรอง และอยู่ใกล้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบัว ใกล้โรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม และใกล้สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านบัวค่ะ เราจะพาเข้าไปดูบริเวณด้านในอาคารกันเลยค่ะ ในพื้นที่ด้านล่างของอาคารจะเป็นพื้นที่โล่งและกว้าง มีพื้นที่สำหรับใช้สอยเป็นจำนวนมาก ชั้นล่างมีห้องน้ำ1ห้อง อยู่ติดกับบันไดทางขึ้นชั้น2 ส่วนด้านหลังจะเป็นห้องครัวและห้องซักล้าง มีการต่อเติมปิดด้านหลังของอาคาร และมีถังน้ำสำรองสำหรับเก็บน้ำใช้ค่ะ ส่วนด้านบนจะแยกสัดส่วนของแต่ละห้อง มีหน้าต่างสำหรับเปิดรับอากาศทำให้ห้องดูกว้าง และมีพื้นที่ระบายอากาศรอบด้าน ชั้นบนมี2ห้องนอน 1ห้องน้ำ ห้องด้านหลังมีหน้าต่าง2ด้าน สามารถที่จะเปิดรับอากาศจากทางด้านหลังห้องได้ ส่วนห้องด้านหน้าเป็นห้องขนาดใหญ่ มีพื้นที่กว้าง มีประตูสไลด์กระจกบานใหญ่ สามารถเปิดออกไประเบียงได้ จะใช้เป็นห้องนอนหรือปรับแต่งเพิ่มเติมตามรูปแบบของธุรกิจได้เลยค่ะ สำหรับทรัพย์สินพร้อมขายแปลงนี้ ราคา 2,910,000 บาท ราคานี้ถึงวันที่ 15 กันยายน 2564 นี้ค่ะ และนี่คือทรัพย์สินพร้อมขายของธนาคารกรุงไทย แปลงดีทำเลเด่นที่เราคัดสรรมาให้ทุกท่าน สำหรับท่านที่สนใจสามารถติดต่อธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน KTB NPA ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ